ฟังความคืบหน้าเรื่องเงินนักเรียนกับทีมโฆษกรัฐบาล ติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
ต่อกันด้วยเรื่องของการเยียวยานะครับนักเรียนนักศึกษานะครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่าทางด้านคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบไปแล้วนะครับแต่จากนี้ไปก็คือว่าจะมีการที่จะโอนเงินนะครับให้กับทางด้านนักเรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในระบบนะครับซึ่งตอนนี้ที่อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยตอนนี้มีประมาณสิบเอ็ดล้านคนเพราะฉะนั้นเงินที่ทางครม.อนุมัติไปแล้วอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งในตอนนี้นะครับทางด้านกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีมาตรการอื่นๆนอกเหนือจาก สองพัน บาทที่จะโอนให้แต่ละคนแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่จะมีอินเทอร์เน็ตที่จะลดให้ด้วยนะครับบางส่วนเนี่ยให้เลือกนะครับว่าจะไป top up package ที่มีอยู่แล้วให้เพิ่มจำนวนอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ในเรื่องของออนไลน์ต่างๆนะครับการเข้าประชุมการเรียนออนไลน์ในห้องเรียนต่างๆหรือแม้กระทั่งบางส่วนที่จะขอรับการช่วยเหลือในการที่จะนำไปลดค่าอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีส่วนที่จะให้เลือกได้นะครับมาตรการต่อมาก็จะเป็นมาตรการที่จะ ลดภาระของนักเรียนนะครับในส่วนของนักเรียนตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนต่างๆนะครับเรื่องของตัวชี้วัดการสอบนะครับการให้การบ้านนะครับตรงนี้ก็จะมีการปรับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะต้องสอบโอเน็ตอะไรต่างๆทั้งหมดนะครับสำหรับครูก็จะมี การที่จะ ลดนะครับในเรื่องของสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นต่างๆนะครับโครงการหรือส่วนที่จะต้องนำมาชี้วัดนะครับเดิมเนี่ยในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าโครงการนะครับแล้วก็ที่ใช้กันจริงๆอยู่ที่เจ็ดสิบสองโครงการที่ชี้วัดทางกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าเอาแค่เพียงเหลือแค่สามโครงการเท่านั้นที่จะมาชี้วัดในส่วนของครูเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ลดภาระครูไปได้เยอะจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นช่วยกันนะครับในการที่จะไปดูแลลูกหลานของเราและสุดท้ายนะครับเรื่องของผู้ปกครองนะครับก็จะมีการ ช่วยในเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะลดนะครับในส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างที่ไปไปให้ทราบแล้วนะครับค่าอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเริ่มนะครับที่จะโอนเงินให้กับทางด้านคุณครูที่ได้รับการตรวจสอบแล้วนะครับทั้งทางด้านในส่วนของที่เป็น ของภาครัฐในส่วนของอาชีวะในส่วนของทางด้านเอกชนก็จะโอนเงินให้ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับส่วนอีกอันนึงที่เป็นทางด้านนักศึกษานะครับก็คือทางด้านที่เรียนปริญญาตรีอยู่ตรงนั้นก็จะมีงบให้อีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทในการที่จะช่วยเหลือนะครับในการที่จะลดค่าใช้จ่ายค่าเทอมด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดก็จะเร่งดำเนินการในส่วนของเงินมีการอนุมัติแล้วผ่านครม.เหลือแค่เพียงระยะเวลาในการจ่ายเท่านั้นที่จากนี้ไปจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ